สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะครับ บทที่สี่นะครับแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .1 เล่มที่หนึ่งนะครับหรือหน้าห้าสิบเก้าถึงหกสิบห้านั่นเอง นะครับพร้อมแล้วไปกันเลย อ้าวมาดูเริ่มต้นจากหน้าห้าสิบเก้าก่อน นะครับห้าสิบเก้า อ่า ให้นักเรียนอ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำ ตามเรื่อง อันที่หนึ่งนี่มาดูรูปที่หนึ่งชี้ไปที่ไหนเอ่ยอันนี้คือ ภูผา พออูภูผออาผา อันที่สองภูผากำลังถืออะไรอยู่ออยออยไม่โท อ้อย อันนี้คืออ้อยนะ อันนี้ช้างกำลังทำอะไรกันอยู่ รอเอนอเลนไม่เอกเล่นนออำนำไม่โทน้ำเล่นน้ำต่อไปอันนี้ชี้ที่ ตัวของรออูกอลูกชออางอช้างไม่โทช้างลูกช้างอันนี้คือลูกช้าง คำนี้คือลูกช้างคำนี้เล่มน้ำ อ้อยภูผาและอันนี้รออำลำทออารอ ทานลำธารลำธารนะครับลำธาร นะ ลำธาร เสร็จแล้วอ้าวนักเรียนอ่านข้างล่างและตอบคำถามข้างล่างครับข้อที่หนึ่ง ภูผาหา อะไรเอ่ยอ่าให้นักเรียนเขียนลงไปคำนี้คำจากรูปเนี่ยเขียนลงไป นะภูผาหาจุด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 ไปให้ลูกช้าง หาอะไรนะเนี่ย ข้อสองภูผาไปที่จุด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 นี่ชี้มาตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ไปที่ไหนภูผาไปที่ไหนเอ่ยเติมลงไป ข้อสามลูกช้าง ทำอะไรกันอยู่ ลูกช้างทำอะไรกันอยู่ อ่าเปิดกลับไปดูสิลูกช้างทำอะไรกันอยู่ ไม่บอกนะครับอ่าอันนี้จุดจุดจุด ใครเนี่ย และใครเนี่ยอยู่ที่ ที่ไหนเอ่ยอ่าที่เหมือนกันกับข้อสองเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่าเติมลงไป นะครับอันนี้ก็จบแล้วหน้าห้าสิบเก้าเอาต่อไปไปดูหน้า หกสิบนะครับ หกสิบข้อสองนะครับอ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่อง เอามาดูภาพก่อน อันนี้ข้างบนชี้มาที่ที่ไหนเอ่ย คออ่าชี้มาที่คอของช้าง คออคออันนี้อ่านว่าคอนะครับอ่าต่อไปอันนี้ชี้มาที่ที่ห้อยตรงคอช้างเรียกว่ากรอะกระดออึงอ ดึงกระดึงอ่าใบโบกจะห้อยกระดึง ส่วนใบบัวห้อยอะไรเอ่ยกรอะกระพอรออัวนอพรวนกระพรวนนั่นเองอ่าใบบัวห้อยกระพรวน ภูผากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยผออูกอ ผูกอ่าภูผากำลังผูก ผูกกระพรวน คอกระดึงอ่า ข้อหนึ่งอ่าตอบคำถามข้างล่างข้อหนึ่ง ภูผาผูก อะไรเอ่ย อ่าที่จุดจุดใบโบกผูกอะไรที่ไหนนะ ผูกรูปอะไรที่ไหนนะของใบโบก ข้อสอง จุดจุดจุด เสียงของอะไรดังโป๊กเปก เอเสียงอะไรดังโป๊กเปก ข้อสาม ภูผาผูกจุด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 อันนี้คืออะไร อ่าที่จุดจุดจุดใบบัว ไปผูกที่ไหนของใบบัว ข้อสี่ เสียงของอะไรดังกลุ่งกลิ่งนะอันนี้ข้อสี่ต้องเป็นกลุ่งกลิ่งนะแต่คุณครูพิมพ์ผิดนะครับ ในหนังสือของนักเรียนเป็นกลุ่งกลิ่งนะครับ อ่าต่อไปหน้าหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะครับ ข้อสามเลือกคำที่กำหนด เขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่าน เอาคำที่กำหนดให้ข้างบนในแถบสีเหลืองเหลืองเนี่ย ของนักเรียนจะเป็นแถบสีฟ้า นะครับเอามาเติมในใต้ภาพนี้ให้ถูกต้อง นะคำที่หนึ่งคำว่าคออคอ คำที่หนึ่งคำว่าคอคำที่สองผออูกอ ผูก คำที่สามดอเอนอเดินคำที่สี่รออานอลานคำที่ห้าออยออยไม่โท อ้อย คำที่หกลออำลำทออารอทานลำธารนะ คำว่าคอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ลำธาร ให้เอาคำเหล่านี้ไปเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะครับ อ่าไปเติมใต้ภาพนะอย่างเช่นอันนี้ภาพนี้คือภาพอะไรนักเรียนก็ไปเติมนะครับแต่ครูจะไม่บอกนะฮะ อ้าวต่อไปหน้าหกสิบสอง นะจะมีอยู่สามรูปนะฮะ ได้แก่ รูปหัวใจ รูปปูและรูปเต่านะฮะของนักเรียนจะเป็นเต่านะแต่ของครูไม่มีไม่มีรูปเต่าก็เลยเอารูปหอยเชลล์แทน นะครับอ้าวข้อสี่บอกว่า เขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า เขียนคำที่ใช้สระเหมือนกับคำข้างหน้าอย่างเช่นคำนี้ มันคือสระอะไร สระไอไม้ม้วนนั่นเองเออเก่งมากอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไร จอไอ ใจเออนักเรียนก็ ให้นักเรียนไปเขียนในรูปหัวใจว่างๆให้ถูกต้องนะครับเติมคำที่มีสระเหมือนกับคำนี้ อ่า ส่วนรูปปู ก็เขียนเหมือนกับรูปปูรูปหอยเชลล์ก็เหมือนกับหอยเชลล์ สระมันก็จะไม่เหมือนกันอันนี้สระอะไร สระไอเหมือนกันแต่เป็นไอไม้มะลายปอไอ ไป ส่วนรูปปูที่เหลือนักเรียนก็ไปเติมเอง นะ ต่อไป ในนักเรียนเป็นรูปเต่านะฮะ อันนี้ตอโอ โต นะฮะตอโอโตนักเรียนก็ไปเติม เขียนคำให้มันเหมือนกันนะฮะเขียนเขียนคำที่ใช้สระเหมือนกับคำข้างหน้าเช่น รูปหัวใจก็เหมือนกับหัวใจรูปปูก็เหมือนกับปูรูปเต่าก็เหมือนกับรูปก็เหมือนกับเต่านะครับโอเคอ่ะต่อไปหน้าหกสิบสาม อ่า หน้าหกสิบสามจะเป็นรูปลูกโป่งนะครับ อ่าเป็นรูปลูกโป่ง ให้นักเรียนเติมคำหรือตัวเลขไทย ก็คือ ข้อนี้อย่างเช่นรูปนี้ รูปทางซ้ายเนี่ย ซ้ายข้างล่างเนี่ยเป็นเลขสี่ เอ แล้วให้นักเรียนไปเติมคำว่าสี่ที่เป็นตัวหนังสือลงไป พูดง่ายๆก็คือสลับกันนั่นแหละถ้าให้นัก ถ้าโจทย์ให้ตัวเลขมาให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือแต่ถ้าตัวหนังสือมาให้นักเรียนเขียน ตัวเลขแต่คุณครูจะไม่บอกนะอันนี้คือคำว่าอะไร อันนี้คำว่าอะไร อันนี้คำว่าอะไรอะไรอะไรนักเรียนให้ไปหาเอง นะครับเข้าใจหรือยัง ให้เขียนสลับกันอย่างเช่นอันนี้ให้เลขไทยมานักเรียนก็เขียนตัวหนังสือ อันนี้ให้ตัวหนังสือมาก็เขียนเลขไทย นะครับเข้าใจยัง นะเข้าใจแล้วโอเคไปหน้าถัดไปหน้าหกสิบสี่ หกสิบสี่ นะข้อหกนะครับเลือกคำเติมในช่องว่างและฝึกอ่าน ให้เลือกคำในนี้ แล้วไปเติมในช่องว่างแล้วก็ฝึกอ่าน นะฮะคำที่หนึ่งหอไอไหไม่โทให้ คำที่สองปอไอ ไปคำที่สามสอไอใส คำที่สี่มอแอแมไม่เอกแม่ กอไอไก่ไม่เอกไก่แม่ไก่ คำที่ห้ามอโอโมหอโอโห โมโห คำที่หกตอแองอแตงมอโอโมแตงโม ให้เอาคำเหล่านี้คำว่าให้ คำว่าไป คำว่าใส คำว่าแม่ไก่ คำว่าโมโหคำว่าแตงโม ให้เอาคำเหล่านี้ไปเติมในข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ฝึกอ่านด้วยเติมเสร็จแล้วต้องฝึกอ่านนะ เพราะว่าถ้าไม่ฝึกอ่านนักเรียนก็จะไม่รู้ว่าเติมถูกหรือเติมผิดนั่นเอง ข้อหนึ่ง ลำธารมีน้ำจุดจุดจุด ลำธารมีน้ำ มีน้ำอะไรเอ่ยนักเรียนไปเติมเองนะคุณครูไม่บอกนะฮะ ข้อสองภูผาจุดจุดจุด อ้อยใบโบกใบบัว ฮะภูผาอะไรอ่ะ ภูผาอะไรอ้อยใบโบกใบบัวนักเรียนก็ไปหาดูนะครับ ข้อสามช้างกินกล้วย อ้อยและ อะไรอีกอย่างหนึ่งอ่า อะไรอีกอย่างหนึ่ง ไม่บอกนะครับไม่ไปหาเองข้อสี่ แม่จุดจุดจุดที่ลำธาร แม่แม่ทำอะไรที่ลำธาร ข้อห้า อย่าให้ช้างจุดจุดจุดอย่าให้ช้างอะไรเอ่ย ข้อหกจุดจุดจุดจ้องเพื่อนช้าง อะไรจ้องเพื่อนช้าง ให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้ไปเติมเติมเสร็จแล้วก็ฝึกอ่าน ถ้าอ่านแล้วเออเข้าใจแปลว่าเติมถูกแล้วแต่ถ้าอ่านแล้วเอ๊ะใช่เหรอ เติมไม่ถูกป่ะเนี่ย อ่าแบบนี้แปลว่า ยังเติมไม่ถูกนะครับ <laughs> ต้องฝึกอ่านด้วยนะ อ่ะต่อไปหน้าหกสิบห้า นะครับ ข้อเจ็ดเรียงคำให้เป็นประโยคนะครับ เนี่ยข้อหนึ่งเขามายังไม่ได้เรียงมาให้นะครับอันนี้ข้อหนึ่งคำว่าอ้อย กิน ช้าง ลูก ให้เรียงใหม่ให้นักเรียนเอาไปเรียงใหม่ถ้านักเรียนเขียนตามนี้นักเรียนจะงง อ้อยกินช้างลูก อ้อยกินช้างลูกแปลว่าอะไรเข้าใจไหมครับไม่เข้าใจแปลว่ามันยังไม่เป็นประโยค แต่ถ้านักเรียนเอาไปเรียงใหม่ แล้วอ่านเข้าใจแปลว่านักเรียนเติมถูกแล้วอ่าข้อสอง อ่าอันนี้คุณครูเขียนผิดนะครับจริงๆต้องเป็นคำว่า นออำนำไม่โท น้ำ ข้อสองของเรียนจะเป็นคำว่าน้ำนะครับแต่นี้คุณครูเขียนผิด อ่าคำว่าน้ำ ใบโบก เล่น น้ำใบโบกเล่น เอ มีคำว่าน้ำมีคำว่าใบโบกและมีคำว่าเล่น มันยังไม่เป็นประโยคนะถ้าเราเขียนตามนี้ เออนักเรียนต้องเรียงใหม่ก่อน นะ ข้อสาม มีคำว่าใบบัว ตาม ภูผา ใบโบก หา ใบบัว ตาม ภูผา ใบโบก หา เอ๊ะงงไหม งง เพราะว่ามันยังไม่ได้เรียง นักเรียนก็ต้องไปเรียงให้มันเป็นประโยค แล้วฝึกอ่านนะครับ ถ้าอ่านแล้วเข้าใจแสดงว่าเติมถูก แต่ถ้าอ่านแล้วงงๆ ก็แปลว่ายังเติมไม่ถูกนะฮะ ข้อที่สี่ มีคำว่า อยู่ ไม่ ลาน แม่ ที่ อยู่ไม่ลานแม่ที่ งง เพราะว่ายังไม่ได้เรียง นักเรียนต้องไปเรียงนะครับ ต้องไปเรียงข้อหนึ่งสองสามสี่เรียงข้อใครข้อมันนะ ห้ามไปเรียงสับกันนะ มั่วซั่วไปหมดไม่เอานะครับ เรียงเป็นข้อๆไป นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเรื่องของบทที่สี่นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ เพราะว่า ในหน้าหกสิบหกก็จะเป็น ในเรื่องของวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับใบโบกใบบัวแล้ว นะฮะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านนะครับ เขียนเสร็จแล้วฝึกอ่านนะครับ โอเค เอาไว้แค่นี้นะครับ นักเรียนฝึกอ่านทุกวันนักเรียนจะเก่งขึ้นนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ